นะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับในคอนเทนต์นี้นะคะแอดวานก็ไปเจอว่า netizen จีนเองเขาก็มีความสนใจเหมือนแอดวานเลยนะคะ ในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วนั่นก็คือหวานก็พูดถึงชีวิตที่มันบิดเบี้ยวของหลิวซางเช่นเดียวกัน ไปเจอมาที่จีนก็พูดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่จีนเขาวิเคราะห์ว่าอย่างไรบ้างน่าสนใจดีค่ะ อาจจะมีมาหลายหลายส่วนเลยที่เพิ่มเติมจากที่หวานเคยได้พูดเอาไว้แล้วนะคะ ทางจีนนะคะเขาเริ่มต้นบอกว่าเรื่องนี้สำหรับงามบุปผาสกุณานั้นนะคะ on air มาก็ชนกับเรื่องตำนานรักนะคะ สวรรค์จันทราค่ะ ก็ออกอากาศในเวลาเดียวกันนะคะ คือคำว่าเวลาเดียวกันก็คือวันเดียวกันแต่ว่าสำหรับเวลาแบบชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คนละส่วนกัน เพราะว่าทางด้านไอฉีอี้นั้น on air ช่วงกลางวันใช่ไหมคะ ส่วนเรื่องของคุณหยางจือนะคะ งามบุปผาสกุณานั้น on air ช่วง prime time ประมาณ 2 ทุ่มนะคะของจีน ก็กลายเป็นว่า 2 เรื่องนี้ต้องมาแข่งกันนะคะ ก็พยายามที่จะแย่งเรตติ้งกันนั่นเองค่ะ ในแง่ของข้อมูลนะคะ ทางจีนก็บอกว่าเรื่องของคุณหยางจือกับคุณหลี่เซียนนะคะ ก็คือความงามแห่งชาติเนี่ยหรือว่างามบุปผาสกุณาแหมเปลี่ยนชื่อให้เขา <laughs> คือเป็นชื่อติดชื่อในนิยายต้นฉบับนะคะ งามบุปผาสกุณานั้นมีเรตติ้งที่ได้เปรียบนะคะ กว่าทางตำนานรักสวรรค์จัน